ฮัลโหลมาม่าสั่งข้าวหน่อยเร็วฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สั่งข้าวหน่อยค่ะเปิดร้านไหมคะ
สั่งข้าวหน่อยค่ะเบอร์จานไหมคะ
มาม่าน่ะถามลูกกินหลงก็ตอบสิเปิดไหมคะ
เปิดไหมคะ
เปิดค่ะ
อ๋อวันนี้มีอะไรกินบ้างคะกับข้าวหืม
วันนี้
มาม่าคุยกับลูกค่ะมาม่าโทรสั่งข้าวกับลูกเนี่ยไม่มีอะไรกินบ้างเหรอลูก
มี
ไหนลองดู ซิลองดูซิมีอะไรบ้างคะ
Tomato, right? Tomato.
นี่ค่ะเลือกเอาดูเลยค่ะอ่ะค่ะ
บอกสิคะบอกสิคะนี่กำลังโทรศัพท์มองไม่เห็นค่ะบอกเลยค่ะ
ไก่ค่ะ มีปลาค่ะ มีพริกหวานค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรบ้างคะ
มีปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีแครอทค่ะ แล้วก็มีปลาดาวค่ะ
ค่ะโทรศัพท์เขาโทรมาสั่งออเดอร์แล้วลูก แล้วเอามาให้หม่าม้านี่ลูก
ไหนไหนคะ อื
เอารับโทรศัพท์ก่อนค่ะกินหลงรับโทรศัพท์เดี๋ยวเขาโทรมาสั่ง
ม
ไป
กับข้าวลูกนะ
ก็โทรมาสั่งกับข้าวเขาโทรมาสั่งอะไรคะ
สวัสดีค่ะ กำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เขายังไม่ได้สั่งเลยลูก เดี๋ยวหม่าม้าสั่งก่อนเขาก็ยังไม่ได้สั่งลูกเลยลูก bye bye สวัสดีค่ะแล้วเหรอ
รับรองเจ๊ง
รสชาติ ไก่ทอดนี่อร่อยมากเลยรสชาติดีมากเลยน้องทำยังไงคะน้องใส่อะไรบ้างคะ
น้องใส่ ซีอิ๊วแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
ใส่ซอสด้วยไหม
ลงไป
ใส่ซอสใส่น้ำปลาไหมคะใส่แล้วน้องเอาไปแล้วเอามาทำยังไงคะทอด
มาทอด
อ๋อทอดโดยการเอาน้ำมันใส่กระทะ ใช่ไหมแล้วก็เอานี้ใส่ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วน้องทำยังไงน้องพลิกยังไงลูก
น้องพริกแบบนี้
อ๋อโอ้โหไม่น่าอร่อยจริงๆเลยทำขายนะ
ค่ะ
ค่ะอะไร
ไม่มีขาย
อ๋อไม่ขายทำให้ยายกินคนเดียวโอเค
อืม คนอื่นไม่ใช่เรา